สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง การยึดทรัพย์สินนะครับ การยึดทรัพย์สิน เราสามารถยึดทรัพย์สิน ของใครได้มั่งนะครับ การยึดทรัพย์สินนี่นะครับเจ้าหนี้ก็สามารถยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ ตามบทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา296วงเล็บ1นะครับ และยึดสินสมรส เฉพาะกรณีหนี้ร่วมนะครับ หรือทรัพย์สินของคู่สมรสซึ่ง ตามกฎหมายอาจบังคับชำระหนี้ได้นะครับตามปวิแพ่งมาตรา297นะครับ และสามารถยึดทรัพย์สินของบุคคลอื่น ซึ่งตามกฎหมายอาจบังคับชำระหนี้ได้นะครับตามปวิแพ่งมาตรา297นะครับ และทีนี้การ ยึดทรัพย์นะครับ จะต้องดำเนินการบังคับคดีเจ้าพนักงานจะดำเนินการบังคับคดีในวันทำการปกตินะครับระหว่างพระอาทิตย์ขึ้น และตกนะครับหากยังไม่แล้วเสร็จก็มีความจำเป็นและมีเหตุสมควรกระทำต่อไปหลังจากพระอาทิตย์ตกก็ได้นะครับโดยไม่ต้องขอ อนุญาตจากศาลนะครับตามบทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา281นะครับ ถ้ากรณีเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เจ้าหนี้จะขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีกระทำการนอกวันทำการ ปกตินะครับคือหลังพระอาทิตย์ตกต้องมีความจำเป็น และ มีเหตุอันสมควรโดยต้องขออนุญาตจากศาลและศาลต้องมีคำสั่งอนุญาตก่อนนะครับถึงจะดำเนินการได้นะครับตามบทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา281วรรค2นะครับ และเจ้าพนักงานบังคับคดีนะก็มีอำนาจที่จะตรวจค้นสถานที่ใดๆที่ลูกหนี้ครอบครองหรือครอบครองร่วมกับผู้อื่น เพื่อเปิดสถานที่ดังกล่าวนะครับ ตามบทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา282นะครับและ มีอำนาจ ขอความช่วยเหลือจากตำรวจหรือดำเนินการบังคับคดี ให้จนได้นะครับตามมาปวิแพ่งมาตรา284นะครับและนอกจากนี้นะครับการยึดทรัพย์นะครับเจ้าหนี้ อาจยื่นคำขอให้ศาลออกหมายค้นสถานที่ที่บุคคลอื่นครอบครองอยู่ได้นะครับตาม บทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา283นะครับนี่กรณีของการยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาครับว่าเจ้าหนี้ สามารถจะยึดทรัพย์สินอะไรได้บ้างนะครับและ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาและเจ้าพนักงานบังคับคดีจะดำเนินการ มีอำนาจดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ